ว คาปูครับ คาปู ทำเองได้เลยฮะกาแฟสดคาปูมานี่ใครบอกอยู่ ไอ้หัวเหม่งของพ่อ
ไอ้หัวเมย์ของพ่อ
โอ้ยตก ตายละสวัสดีครับวันนี้เรามา ทำเมนูเกี่ยวกับคาปูเย็นกันอยู่ในบ้านนะครับผมก็อย่างอื่นเลย ง่ายๆก็จะมีตัวที่ผมบอกครับถ้าเกิดในบ้านมีตัวนี้อยู่เราสามารถกินกาแฟสดได้แบบสบายๆทุกวันนะครับก็คือตัวมอคค่าพอตนะฮะอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แยกมันจะมีอยู่3ส่วนส่วนที่1ส่วนที่2นะครับแล้วก็ส่วนที่3ตัวใส่ตัวผงกาแฟนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะฮะเราก็ใส่ตัว น้ำนะเนี่ย ใส่น้ำถ้าเกิดเราตามหลักมาตรฐานก็คือจะอยู่ที่แต่ถ้าเกิดเราทำเมนูเย็นเราจะใช้2ช็อต ช็อตละ30 ml 2ช็อตก็60 ml ไม่งงกันนะฮะหรือถ้างงก็ลืมไปนะไม่ต้องจำอะไรมากก็แค่มีมอคค่าพอตตัวนี้นะครับใส่น้ำเข้าไปข้างในนี้นะฮะให้อยู่ปริ่มตรงนี้ แค่นั้นเอง หลักการดูง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ผงกาแฟผมใส่แล้วฮะเนี่ยผมใช้ของตัวแฟโฮมเมดที่ผมคั่วมาก็เนี่ยจะเป็นตัวผงกาแฟ มันก็ประมาณ 15 ml 15 ml แค่ไหนก็เนี่ยแค่ ผมใช้มือเลยนะเพราะว่าผมชงกินเองก็แค่เนี้ยพอเรากดปุ๊บมันก็จะอยู่ balance เท่ากันพอดี ก็เอาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีตัวมาตราวัดเราก็ใช้การประมาณได้ครับนะก็ ประมาณนี้ ก็ตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยเราก็จะถ้าเกิดเรามีตัวบดอยู่แล้ว เราก็สั่งตัวเมล็ดกาแฟมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวบดเราก็สั่งเป็นแบบผงก็ได้ ทางแฟโฮมเมดเขามีให้ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งเมล็ดแล้วก็ทั้งผงนะโอเคนี่เรียบร้อยนะแต่ตามหลักโดยคนชงปกติเขาจะเรียกว่า 15 ml แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวมาตราวัดง่ายๆครับบดผงกาแฟให้ได้ระดับประมาณนี้แล้วก็ใช้มือก็ได้ครับเพราะเราทำเองหรือใช้ช้อน ให้มันแบบมีความแน่นหน่อยนะหลังจากนั้นก็ ใส่ครับนี่นะ ปั๊บเรียบร้อยแล้วก็ หมุนครับให้สนิท ง่ายครับ เราทำเองได้สบายเลยครับต่อไปเราก็วันว่างๆหรือเวลาเราไม่สะดวกที่จะออกไปหรือยังไงเนี่ยเราก็ชงกินเองนะครับแต่เหมือนร้านชงนะครับร้านชงกาแฟก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับเอาแบบนี้ไปใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนเกี่ยวกับตัว เครื่องชงกาแฟนะเริ่มลงทุนแบบง่ายๆเพราะว่าตัวนี้ไม่กี่ร้อยเองฮะประมาณ 200-300 ลองลงทุนดูก่อนแบบถูกๆสมัยนี้ฮะเอาแบบนี้ฮะแล้วเอาไปชงให้เขาดื่มถ้าเกิด work จำนวนคนเยอะขึ้นเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเครื่องชงแบบไฟฟ้าก็ได้ครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก็จะเป็นเตานะครับแต่จริงๆแล้วเราใช้เตาแก๊สที่บ้านได้นะครับผมเปิด แก๊สก่อนครับ เดี๋ยวแก๊สระเบิดเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเปิดแก๊สก่อน ไฟมา <laughs> ยังเล่นไม่เลิกโอเค นี่นะครับ ก็ตั้งเลย ก็หลังจากนี้ก็เรารอนะครับในช่วงระหว่างรอ ก็เนี่ยมันก็จะมีตัวเนี่ยฮะ นมข้นจืดของตัวยี่ห้อนี้ในความรู้สึกผมนะครับการใช้คู่กับตัวกาแฟเวลาเราจะใส่นมใส่อะไรพวกนี้ตัวนี้จะช่วยเสริมความมันความข้นได้ดีขึ้นแล้วก็ โชว์ตัวกาแฟกับตัวนมได้เข้ากัน นะของอย่างอื่นทำได้ไม่ได้ครับผมลองหมดแล้วได้ครับแต่ที่อันนี้สำหรับส่วนตัวผมเองนะที่ผมทำให้ลูกค้าดื่มอยู่ก็คือตัวเนี้ย ถูกใจสุดแต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่สูงนะลองลงมาจากตัวนี้แต่ราคาก็ถูกลงเยอะขึ้นแต่เดี๋ยวค่อยมาแนะนำคราวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่โจรนะไม่ใช่โจรไม่ใช่โจรไม่ต้องกลัวครับผมไม่มีตัวเปิดกระป๋อง คือไม่ได้เตรียมมาก็ง่ายๆวิธีง่ายๆแก้ปัญหาง่ายๆก็ใช้เหลี่ยมของมีดเนี่ยนะครับแต่ต้องระวังหน่อยนะมันอันตรายนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ ก็มีอะไรก็ทำอย่างนั้นนะฮะ โอเคเอาไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเจาะรูมันเสร็จแล้วก็รอทางนึงครับ แก้วเหมือนเดิมครับ ที่ผมทำนะฮะ นะนั่นคือหวานปกติ30 ml แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเรายังไม่ได้ทำเลยทำไงโอเค ลองดูครับผมก็ยังไม่เคยทำเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลเอาผมใส่เลยครับ ลองดูครับ1 2อันนี้คือหวานปกตินะถ้าเกิดเป็นหวาน กลางก็แค่2ช้อนนะ2ช้อนชาถ้าเกิดเป็นหวานน้อยก็ช้อนเดียวถ้าไม่ใส่ถ้าไม่หวานเลยก็ไม่ต้องใส่ครับ โอเคผมมาแล้วเนี่ยเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ คือผมทะลึ่งไปเปิดมันเลยกระจาย ระเนระนาดเลยนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบ้านเราเองครับเดี๋ยวเราก็ไปเช็ค แต่ทีละปิดก็จบโอเค พอเราเปิดดูแล้วมันยังพุ่งไหมไม่พุ่งแล้วนะโอเคไม่พุ่งแล้วก็ปิดเลย เรียบร้อยครับแล้วจะทำยังไงก็เดี๋ยวผมจะใส่ในเอาตัวน้ำกาแฟเนี่ย ทำไมถึงเอาแบบร้อนๆใส่ตรงนี้เลยเพื่อให้มันละลายน้ำตาลไปด้วยในตัวนะครับ ผม จะลองเลยทีเดียวแต่ผมไม่รู้แก้วมันจะแตกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ต้องมาลองดูกัน โอ้แก้วสุดที่รักด้วย ผมไม่น่าแตก โอเคไม่แตกเลย ไม่แตกนะจ๊ะ แกจ๋า แกสุดที่รักไม่ต้องแตกนะจ๊ะ นะโอเคนี่ได้หมดเลยครับ ไม่แตกรอดไป ไม่ต้องซื้อใหม่ ช้อนเลยก็ได้ครับพี่มานะช้อนนะฮะคน ให้น้ำตาลละลาย หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำแข็งครับเอาละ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  ไม่ต้องแคร์นะลูกทุ่งไปเลย อ้าว ไปที่ละเย็นละ เนี่ย แล้วตัวนี้เราจะใส่ยังไงถ้าตามสูตรของทางร้านผมนะครับ จากเดิมปกตินะเขาจะใส่อยู่ที่30 ml ตัวนี้นะฮะแต่ผมใส่40 ml นี่คือสูตรของทางร้านผมเองนะครับที่ผมทำให้ลูกค้าดื่มอยู่ แล้ว40 ml มันจะประมาณไหนถ้าเกิดที่แบบนี้เอาที่เราพอใจแล้วกันแต่ถ้าถามผมผมตวงมาให้นะให้ดูว่า ไอ้น้ำที่เราไปไหว้พระหรือเขาเรียกแก้วเป๊กอะฮะก็คือแก้วตัวนี้ก็ให้มันอยู่ปริ่มๆเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ40 ml ถ้าเกิดเราจะเอาแบบประมาณนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ผมจะใส่แบบ ก็ ประมาณเอาเองแล้วกันครับนะ เนี่ย โอเค ml คาปูครับ คาปู ทำเองได้เลยฮะกาแฟสดคาปู นะ เห็นไหม เราสามารถกินกาแฟสดได้ง่ายๆนะครับเริ่มแรกเราต้องมีตัวเมล็ดกาแฟก่อนก็เหมือนตัวพระเอกนะครับเมล็ดกาแฟถ้าเกิดอยากจะทำกาแฟสดนึกถึงเนี่ย แฟโฮมเมดเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะครับของดอยช้างนะก็จะมีทั้งเมล็ดและก็จะเป็นแบบผงสั่งได้ นะครับเหมือนพวกเดี๋ยวพวกเนี้ยเราหาได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือร้านอาแปะ อาม่าหน้าบ้านหน้าปากซอยเราได้ไปซื้อได้เลยฮะไปซื้อได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงก็ชิมครับ วันนี้ไม่มีขนมเปี๊ยะฮะขนมเปี๊ยะเขาไม่ขายปากซอย โอเค เนี่ย โอเคครับ ก็เนี้ยเอาไปทำได้ง่ายๆคาปูทำอยู่ที่บ้านแล้วก็อีกอย่างนึงครับนี่ครับ งาน handmade นะครับงาน handmade จากแฟโฮมเมดนี่แหละครับก็ พออ่านออกไหม <laughs> รอดครับคนไทยเราต้องรอด เราต้องรอดเราต้องผ่านไปนะครับสั่งได้เหมือนกันครับเหมือนที่ผมใส่มาเนี่ยไซส์มันจริงๆแล้วผมจะใส่ไซส์ M กับไซส์ L แต่นี่คือมันใหญ่หน่อย XL ก็เลยต้องมี ผูกด้านหลัง <laughs> เพื่อที่จะให้มันดูแล้วแบบให้ใส่พอดี ก็เนี่ยฮะ เมนูง่ายๆคาปู ไปทำครับ แต่ว่าไปทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมสั่งนะครับ เมล็ดกาแฟคั่วแฟโฮมเมด ความสนุกที่คุณดื่มได้ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับไปก่อนครับ เละ เละเทะ กระจาย ว่าไงครับลูก เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรกินอะไรกินกะ
กินกาแฟ
หอมเหรอ
หอม
หอมเหรอเดี๋ยวลูกก็ต้องเอาลูกมาดิ อะไรนมเย็นแสงแดงเอาป่ะฮะโอเคเอา จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย แล้วพูดว่า
และข้อครับ
มานี่ใครบอกอยู่ ไอ้หัวเหม่งของพ่อ
หัวหนึ่งของพ่อ
ไปก่อนครับ